นี่ค่ะพริกกำลังเปิดตาดอก ส่วนผักชีเราจะใช้วิธีฉีดพ่นนะคะ จะช่วยให้ใบเขียวใบใหญ่ใบเยอะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร มาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยก็จะพามาบำรุงพืชผักกินใบ และต้นพริกที่กำลังปลูกใหม่ ด้วยปุ๋ยชีวภาพที่เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องหมัก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะบำรุงต้นอะไรบ้าง นี่ค่ะเราก็จะมาบำรุงต้นคะน้าที่ปลูกในกระถาง นี่คือต้นมะเขือ นี่คะน้าอีกกระถางค่ะ โอ้กอใหญ่ใบโตมากๆ ต้นนี้ก็กำลังโตนะคะ นี่ผักชีก็กำลังสวย นี่อีกกระถางค่ะ นี่ งามมากๆเลย นี่ค่ะพริกกำลังเปิดตาดอก นี่คือพริกปลูกใหม่กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีบำรุงกันเลย น้ำซาวข้าว เราใช้น้ำซาวข้าว1แก้วผสมกับน้ำเปล่า3ลิตร น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากมายที่เหมาะสำหรับพืช จะช่วยเร่งแตกใบแตกยอด ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้1ฝา เครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินและเกลือแร่ และมีส่วนผสมของวิตามิน B เมื่อพืชได้รับก็จะกระตุ้นขบวนการสร้างราก เมื่อพืชมีรากเยอะก็จะดูดซึมอาหารได้เยอะทำให้พืชเร่งการสร้างใบ เพื่อสังเคราะห์แสงส่งผลให้พืชมีใบเยอะใบสวย สุดท้ายเราจะมาบำรุงด้วยน้ำหมักปลาร้าค่ะ เราใช้1ฝา น้ำปลาร้ามีแคลเซียมสูง จะช่วยเร่งให้พืชแตกยอดแตกใบแตกกิ่งได้ดี ต้นแข็งแรง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สำหรับพืชที่โตแล้วนะคะ เราก็จะรด1แก้ว ราดรดให้ทั่วเลย ราดรดเพียงสัปดาห์ละ1ครั้ง สูตรนี้จะช่วยบำรุงให้ต้นแข็งแรง แตกยอดแตกกิ่งใหม่ได้ดี ส่วนผักชีเราจะใช้วิธีฉีดพ่นนะคะ จะช่วยให้ใบเขียวใบใหญ่ใบเยอะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ